สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคนฝันแม่นเนาะครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นสองงวดซ้อนครับ เอฟ ซี ตามต่อให้รวยต่องวดครับ เมื่อคืนนี่ครับฝันเห็นผู้เฒ่ามาบอกเลขครับ เอฟ ซี สิให้รวยต่องวดเนาะอุ้ยแม่นครับงวดที่ผ่านมาครับเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดรวยยกช่องครับ เอฟ ซี แต่ก็มี เอฟ ซี ใจดีใจบุญสุนทานเนาะครับเนาะ มอบเงินเป็นขวัญกำลังใจครับให้น้าหม่ำเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงป่วยครับ คนพิการเนาะครับเนาะพี่มูลครับพี่มูลจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็พี่กระปุกครับแล้วก็พี่กุลภาศรีนนท์ครับพี่กุลภาศรีนนท์ครับ เอฟ ซี แล้วก็พี่กระปุกเนาะครับเนาะ โอ้ยให้ร่ำรวยเด้อครับรวยยกช่องอีกเนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสินำเงินมามอบให้น้าหม่ำครับนี่ครับให้มีโชคใหญ่อยู่ดีมีแห้งครับมาถามเลขกับน้าหม่ำครับว่าผีผู้เฒ่าเฮียนนี่มาบอกเลขตัวใดครับ เอฟ ซี ไปรับชมกันครับสวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับเอฟ ซี
ค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดี
ะ
ครับผมโอ้ยครับนี่
ครับ
ค่ะ
เด้อครับรายชื่อ เอฟ ซี เนาะครับเนาะใจดีใจบุญสุนทานครับโอ้ยครับ เพิ่นก็เอาไปซื้อหวานซื้อยาครับคนบ่ค่อยแข็งแรงครับ ครับผมน้าหม่ำ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่ พี่โมนครับ เอฟ ซี แล้วก็พี่กระปุกครับแล้วก็พี่กุลภาศรีนนท์เนาะครับ เอฟ ซี นี่ครับโอ้ยฝันแม่นคัก เอฟ ซี เอ้ย ให้รวยยกช่องอีกเนาะน้าหม่ำเนาะ
ครับ
สวัสดีครับน้าหม่ำ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบเนาะ
อ้าว
สวัสดีนะ
ครับ
ครับ
มัม
ครับ
อันน้าหม่ำอวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
ขอให้ เอฟ ซี ที่ อือ มอบเงินมาให้ผม ขอให้เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวย
ครับ
ตอบแทนอิหยังก็สมความดังมั่นตั้งใจเลยครับ ผมก็บ่จักสิเว้าครับ
อา ครับ
ไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้าน
เฮ็ดหยังก็
ดีใจหลาย
เนาะ
แม่นครับ
นะมัมปลื้มใจ
อืม
ครับ
หลาย
ครับให้ให้
ชื่นใจผมบ่เคยจับเงินจั่งซี้จักเทื่อครับ
เออ
ครับอุ
ตั้งแต่พิการมา
ครับส
สาธุ
ก็
าธุครับอ้าย
สาธุให้
ตั้งแต่พิการมา
สาธุครับ
มันหมานอีก
มีแต่มีแต่ได้รับเงินอันรัฐเพิ่นซอยเนาะ
เอ่อเงินพิการครับผม
ได้ได้แต่เงินพิการ
ครับ นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ ก็เฮ็ดหยังก็ให้รุ่งเรืองครับเอฟ
สาธุอุ้ย
ซี ครับ
สาธุสาธุสาธุ
ขนคิงลูกหยาบเลยเอาพี่
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ผีปูมาบอกค่ะ ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยค่ะเขาเนาะค่ะเนาะเจ็ดเจ็ดค่ะ
ครับผม ครับ
เจ็ด เจ็ด
งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
เอา
ครับ
เอาไว้นี้ครับ
เขาเก็ดเจ็ด
อา
น้าหม่ำคนฝันแม่น
สำหรับงวด งวดก่อนนั่นก็ห้าแปด เข้าเต็ม ๆ เนาะครับเนาะสองงวดซ้อนครับ
ครับ
สำหรับน้าหม่ำ น้าหม่ำเนาะครับเนาะ
ครับ
ตามต่อประจำงวดวันที่หนึ่งวัน
วันที่สิบหกค่ะ
วันที่สิบหกครับขอโทษขออภัยวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับขาแค่แน่หรอวะไอ้
ก็ยังบวมอยู่ครับ กินยา
อืม ยังยังกินยาเนาะ
ทายาอยู่ครับ ครับ
เอาขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ เอฟ ซี เอา เว้าความฝันสู่ฟังหนะครับผู้เฒ่าเพิ่นมาแนวไหนครับน้าหม่ำ
ผู้เฒ่านี่ฝันเมื่อคืนครับจักเพิ่นมาแต่ทางใดบ่เคยเห็นอยู่ในหมู่บ้านครับ
ครับผู้เฒ่าแปลกหน้าบ่
แม่นครับผมรดสวนอยู่หลังบ้านประมาณอยู่ช่วงหกโมงสิโมงนี่ครับ
ครับ
เห็นแต่เพิ่นย่างมาเอ้า คือจั่งพ่อใหญ่นี่บ่เคยเห็นอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ครับ
ผมเลยเอ้าพ่อใหญ่เจ้ามาจั่งใดผมว่า อ้าเพิ่นว่ามาอยู่กับลูกกับหลานพ่อใหญ่อยู่ทางไกลอยู่ผู้เดียวลูกหลานเป็นห่วงเพิ่นเลยพามาอยู่บ้านอยู่บ้านใต้แถวหลังวัดครับ
หลังวัด
ครับ
อืม
วัดทางใต้ทางแถวหิมมูลพู้นล่ะครับ
โอ้วัดหิมมูล
ครับ
ครับ
เพิ่นก็อยากเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองนะครับเพิ่นมาอยู่ใหม่
ครับ
เพิ่นก็ย่างเลาะมาเพิ่นหลงทางครับย่างเข้ามาพี้ทางบ้านผมผมรดสวนอยู่หลังบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อ้าวพ่อใหญ่มาจั่งใดผมว่า โอ้ยพ่อใหญ่ย่างเลาะมาอันนี้เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองพ่อใหญ่มาอยู่ใหม่มาอยู่กับลูกกับเต้าเพิ่นว่า
ครับ
อ้าวพ่อใหญ่เลยหลงทาง
ครับ
เพิ่นเลยเออบักหลาเพิ่นถามผมล่ะสิลงมาวัดทางใต้ไปทางใดบักหลาเพิ่นว่า
ครับ
วัดใต้บ้านเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ผมว่าโอ้ยพ่อใหญ่ยังเมื่อยเป็นตาเมื่อยแต่ผมเว้ากับพ่อใหญ่
ครับ
นั่งเล่นซะก่อนผมก็ไปเอาโต๊ะมาให้เพิ่นนั่งเก้าอี้นะครับ
อืมครับ
กับน้ำเย็นกับอันนี้แก้วน้ำ
ครับ โอ้เอาน้ำ
ก็คุยกัน
ครับ
โดนเติบพู้นล่ะครับก็ถามเพิ่นเออเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่กับลูกกับเต้าอยู่วัดทางใต้พู้นครับ
โอ้
นั่งมาเล่นก็เลยหลงทาง
ครับ
อ้าวผมว่าเออเดี๋ยวอันนี้กินน้ำกินหยังแล้วเดี๋ยวสิย่างไปส่งเพิ่นว่าผมสิย่างไปส่งเพิ่นว่าบ่ยากดอกก็บอกทางพ่อใหญ่พ่อใหญ่สิย่างไปนำทางก็สิฮอดดอก
อืมครับ
เพิ่นว่านะครับเออเพิ่นก็เลยกินแล้วพ่อใหญ่มาโดนแล้วเพิ่นว่าย้านลูกเต้าทางพู้นเป็นห่วง
อืม
ย้านเขานำหาเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเออสิกลับก่อนเด้อบักหลาเพิ่นว่า
อืม ครับ
ขอบคุณหลายๆเอาน้ำเอาในมาให้พ่อใหญ่อันนี้
อ๋อ ครับ
ครับอ้าวพ่อใหญ่สิกลับผมก็เลยเออโชคดีเด้อพ่อใหญ่ผมก็ยกมือ
โอ้ยกมือไหว้เพิ่นเนาะครับ
ครับ ครับผู้เฒ่าเนาะครับ
ครับ
เพิ่นก็เอ้าพ่อใหญ่ผมมีของดีให้เว้าผมเว้าหยอกเนาะครับเอ้
โอ
อ
ครับ
ใกล้เลขออกแล้วผมว่าตามประสาผมเนาะครับ
อืม ครับ
ผมก็เออคนที่ออกพิการหาหยังกินบ่ได้
เออ
ก็อยากเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับ
ครับ
อ้าวพ่อใหญ่ก็ว่าโอ้ยพ่อใหญ่ก็ฝันๆหลงๆลืมๆเพิ่นว่าผู้เฒ่าเนาะครับ
อืม ครับ แม่นอยู่ครับ ผู้เฒ่า
เออ
รู้จักอยู่บ่คะน้าหม่ำ
บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ
บ่บ่จักกันครับ
บ่เคยเห็น
เพราะว่าผู้เฒ่าแปลกหน้าครับ
ครับ แปลกหน้าครับก็เฒ่าก็อายุแก่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อายุประมาณเท่าใดครับน้าหม่ำ
สิบ ฮ้วย มันสิแปดขึ้นแล้วครับ
บ่แปด
แปด แปดสิบกว่าเดะ แปดสิบเจ็ดแปด
แปดสิบขึ้น
ครับ
สิบแปดพู้นล่ะครับ
โอ้
อ้าวบ่เป็นหยังครับเอฟซี
ครับ แต่แกแข็งแรงเดะครับ
อ๋อ ครับ ๆ
ครับ เพิ่นก็ เอ้อ ปากกาอิหยังก็บ่มี บ่ยากดอกว่าบักหล่าเลาว่า เพิ่นก็ได้ไม้นี่ล่ะครับ เขียนลงมันเป็นดินทรายนะครับ
โอ้ เขียนใส่ดินทราย
ครับ เพิ่นก็เขียนลง เอ้อ พ่อใหญ่สิไปเด้อ มาเบิ่งเอาบักหล้าเพิ่นว่า
ครับ
โชคสิมีก็อันนี้ เบิ่งเอา
อู้หมาหอนเลยครับ
ครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยอันนั้น ไปผมก็บอก
อู้คือเหี้ยนคักเลยขนคิง
หมาหอน
ครับ
ลุกเลย
ครับ เพิ่นก็ไป ผมบอกว่าไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปนำอันนี้หนทาง มันก็สิเป็นหนทางคอนกรีต แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็สิยิงกกไปเรื่อยเรื่อยก็สิฮอดวัดใต้ก็สิฮอดบ้านพ่อใหญ่
อืมเพิ่น
อืม
บ้านพ่อ
ถามทางเข้าวัด
แม่นครับ เพิ่นก็สิจั่งใดล่ะ โอ้ย ผมมันคนคิงเนาะอยู่ครับ
ค่ะ
พู้นหมาหอนแล้วน้าหม่ำ
หมาเห่าหมาหอน
ครับ
บ่แม่นเลามาอยู่นี่อยู่บ่
ฟัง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 อย่าปากอย่าปาก
ค่ะ
แม่นครับ
อย่าปากครับฟังก่อน
ครับผมก็
มา
ฮ้วย เพิ่นสิมาให้จั่งใดแหล้ว ให้ของดีให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานว่าจัก กับเอฟ ของ เอฟ ซี เนาะครับ
อ้าวครับ
ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ของดีมาแล้ว
ครับ ครับ
อิหยังครับของดีครับ
ก็นี่ล่ะครับเพิ่นเขียนลงหม้องทรายนะครับ เอา เอาไม้นะครับเขียนลง
ครับเอาไม้เขียนเลย
เอาไม้เขียน
ครับ ก็ผู้เฒ่าเนาะครับเขียนเป็นคือจั่งเลขนี่ล่ะ อ้าว มันก็อยากออกแหน่บ่ออกแหน่แต่เป็นตัวเลขครับ
ครับตัวไหนครับน้าหม่ำ
แถวแรกเป็นสี่เจ็ดสามครับ
สี่เจ็ดสามแถวแรก
ครับ
ครับ
แต่มันก็เขียนข้างกันลงมาเป็นเจ็ดห้าสองครับ
เจ็ดห้าสองคางกันมาอีก
ครับ
ครับ
อ้าว มันมีสามแถวตัวถัดมาครับ เป็นเก้าแปดครับ
เก้าแปด
ครับผม
มีสามแถว
ครับผม
อืม
จั่งว่าโอ้ครับ
เก้าแปด
พ่อใหญ่
สี่เจ็ดสาม
ครับ
แล้วก็ห้าเจ็ดสอง
ครับ
แล้วก็เก้าแปด
ตัวสุดท้าย
ครับ
ตัวสุดท้ายนี่ล่ะถูกใจบ่าวแต้มแรงเก้า
อืม
ครับ
แปด
ครับ
ครับ นี่ล่ะครับผมก็มั่นใจครับ โอ้ย ถ้าผมไอ้มีโชคกับตาผมมาผมสิซื้อน้ำซื้อข้าวขนมไปหาอีตานะครับ อยู่วัดทางใต้
ครับ
ในฝันนี่ล่ะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าบ่นี่ผมก็สิซื้อของทำบุญไปนะครับ
โอ้
อืม ครับ
ครับถ้า เอฟ ซี ถูกหรือผมถูกครับ
โอ้รถเข้ามาครับพี่น้องขอโทษขออภัยได้หลาย
รถเพิ่นมาส่งน้ำพอดีครับ
อ้าวบ่เป็นหยังเนาะครับเอฟซี
เสียงรถอาจสิดังแหน่เนาะครับเนาะ
เอาถือถือหนะครับน้าหม่ำ
บ่เป็นหยังดอกครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
มาเบิ่งตัวเลขของน้าหม่ำครับ
ตัวเลขก็ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องสี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสามตัดเลนครับแล้วก็เจ็ดห้าสองแล้วก็เขียนเอาปากกามาเขียนอีกเก้าแปดเก้าแปดอย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเนาะครับเนาะครับเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวแอมโลทงพร้อมทีมงานครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกับน้าหม่ำครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงพร้อมทีมงานนำครับ เอฟ ซี เนาะ มักตัวนี้ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่มอบเงินให้น้าหม่ำครับก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับขอบคุณที่หลายครับน้าหม่ำ
ครับผม
ครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ